สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดครับเอา ลุยงานรอบบ่ายครับเอาเรายื่นหน่อยยื่นแขนหน่อยเรา โอ้อยู่คนละฟากทุ่งเลย ไอ้ฮะให้เหลาตักดินใส่รถครับผม อันนี้รอบบ่ายครับ แมคโครก็จะ จอดพักเที่ยงกันนะครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่ง ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ ลาออกไปเป็นช่างภาพซะแล้วจานชู นี่ครับ จอดเรียงกันฝั่งนี้ก็ ของสีเหลืองครับสีเหลือง นะพี่น้องนะ สองคันนี้จวดมากเลย ลอกนาได้เร็วมากเลยครับไอตัวเล็กสองตัวนี้ นะ รวมของเราก็ตัวที่สามครับตัวเล็ก ตอนนี้ของเขามีแต่คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีแต่200ทั้งนั้นเลย เอามาดูเหลาน้อยครับ แอวสุดแขนเลยครับ <laughs> ดูท่อไอเสียผมดิ ดิ้นเดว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  ขาดซะแล้ว สงสัยต้องไปเชื่อมแล้วครับนี่ ก็มีออกไป รอเทดินเป็นบางส่วนแล้วนะครับส่วนของทีมงานโทรหนึ่งก็จะเหลือผม ต้อมหมอความก็ไปแล้วนุ่น ไปริ้วเลย นะครับ วัวควายก็เยอะมากครับแถวนี้ รอบบ่ายเราก็จัดกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็แดดร้อนครับ มีลมแผ่วๆจะหมดแล้วครับดินของ ทีมงานเรานี่เหลือมาแค่นี้ครับ ไปนี่ฮะ ส่วนตรงนี้ อุตส่าห์ปั่นแล้วก็ เกรดเคลียร์หญ้าอะไรเรียบร้อย สรุปแล้วเจ้าของนาเขาไม่ให้ลอกครับ ตรงนี้เขาบอกว่ามันต่ำแล้วครับ มันต่ำแล้ว เขาไม่ให้ลอก ก็เลย ยังไงก็ไม่รู้นะ แปลงนี้อีกยังไงก็ไม่รู้ พอแล้วลูกพี่เหลาพอแล้วล้นแล้ว <laughs> ล้นแล้วลูกพี่เหลา ยัง ไม่พออีก <laughs> เอาเหลาเล่นผมซะแล้วครับตั้งหน้าหน่อยหน้าหน่อย ขยับมาหน้าหน่อย พอพอพอ โดนเหลาเล่นซะแล้วพี่น้อง เหลาออกพี่ไม่ยอมออกใช่ไหม เดี๋ยวเหลาจัดให้อีก โอ้แน่นเอียดเลยทีนี้ อ่ะไปครับ เราจัดให้เราก็ ไปได้เหมือนเดิม อู้ เหมือนขนช้างเลยครับ เต็มเอียด อ่ะถือว่าเที่ยวนี้โปรโมชั่นฮะ เราจัดโปรโมชั่นให้เจ้าอินดี้ซะแล้ว โอ้โห สายแบกกระแทกใจจริงๆเลยเที่ยวนี้ ร้อนมากเลยครับร้อนมากเลย เดี๋ยวเราจะไปรอดูที่เทกัน อ้าวเจอหน้าด่านแล้วครับนี่ เป็นไงล่ะล็อกกี้คันนี้สวยครับ สวยจริงๆล็อกกี้คันนี้ถือว่าแต่งได้สมส่วนครับแต่งได้สมส่วน โอ้ ไปลูกเพ่ไปเร็ว ยังมายืนมองหน้ากูอีก หาเรื่องบ่ ว้าย เย้ ไปแม่บักคำหน่อย <laughs> โอ้โหลูกพี่ ผมขอไปก่อนนะลูกพี่นะ โอ้ฝูงใหญ่เลย เขารู้เวลาของเขานะครับ เขามากินน้ำเอง มากินน้ำเอง แล้วก็พอเขากินน้ำเล่นน้ำเสร็จปุ๊บ เขาก็ จะออกไปกินหญ้าเหมือนเดิมปกติ เวลาของเขานี่เขาจะรู้เวลาเป๊ะๆๆเลย นะ เป็น คือใครไม่รู้ ว่าเที่ยงไม่เที่ยงนี่รอดูฝูงวัวฝูงควาย ชุดนี้นะ เที่ยงเป๊ะเขาจะมาแบบคือไม่มีบิดผิวเวลาเลย พี่น้องผมสังเกตมาทุกวันตั้งแต่ผมมาวิ่งอยู่นี่ พอตกเย็นนะ4 โมงเย็น 4 โมงเย็นครับ <coughs> เขาจะเดิน มากินน้ำ กินน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็จะตั้งหน้าเดินทางเข้าบ้าน จะเล็มหญ้าไปเรื่อยครับเล็มหญ้าไปเรื่อย4 โมงครึ่งนี่เขาก็จะถึงตรงประปาหมู่บ้านพอดีเลยโอ้สุดยอดจริงๆเลย นะแล้ววัวควายที่นี่ไม่มีผูกเชือกด้วย ออกหากินเองกลับเองว้าเข้าท่ามาก แจ๋วเลย แถวบ้านผมนี่ต้องล่ามต้องผูกเชือกครับไม่งั้นนี่ งัวสวนก็จะเอามูนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง อ่ะจัดแบบลั่นๆให้พี่น้องหน่อยเร็ว เอาแบบลั่นๆเลย <laughs> ตาแกนี่แกชอบออกกำลังกายครับ <laughs> แกชอบปั่นจักรยาน เมื่อเช้าแกก็วิ่ง ปากซอยนี่เป็นยังไงเนาะรถเยอะไหมเนี่ย อันนี้ทีมงานเกียรติกูลครับ เริ่มกลับเข้ามาใส่ดินกันแล้ว ออกไปทานข้าวเที่ยง โอ้ ยางก้าวครับ มาเป็นจรวดเลย แกไม่ได้เที่ยวกับเขาเลยวันนี้ ยางหน้าแกรั่วครับ ลูกพี่ใหญ่ ต้องรอเวลาไหมเนี่ย ต่อคิวยาวไหม รอดูกันครับ เดี๋ยวเราก็จะออกซ้ายไปนะพี่น้อง ผมก็จะออกขวาไปเลย ออกขวาไป เราจะไม่รอตรงนี้ เราจะไปนี่เลย นี่ครับ เส้นทางลัดครับพี่น้อง <laughs> เราจะไปทางนี้ อ้าว มาเจออุปสรรคซะแล้วพี่น้อง นึกว่าจะหมูซะแล้ว มาทางนี้นึกว่าจะมาได้ งานเขาแล้วครับผม ติดลูกพี่ครับ ติดลูกพี่ พรเจริญสายแล้ว คืออยู่ไสนอบาดนี้ เจ้าอยู่ไสล่ะ นี่ครับ โอ้ เท่มากเลยครับ ซูโม่ครับ ซูโม่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปรออยู่ตรง รอทีมงานอยู่ตรงที่เทเลยนะ เอาแบบเขางงๆเลยว่า เฮ้ย มาตอนไหนวะ <laughs> ขี้โกงเขาเฉยเลย เพราะว่ารู้สึกจะปวดท้องขึ้นมาแล้ว นี่ครับ เราจะใช้เส้นทางลัดครับ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล <laughs> มีใครตามผมมาไหม <laughs> มันไม่มีใครตามเรามา อย่าทำเหมือนผมนะครับ ไม่ดี <laughs> ผมไม่รู้จะไปมุมไหนเฉย ผมก็เลยมาถึงตรงนี้แหละ เราก็ จะ มาแอบอยู่แถวนี้นะครับ เราจะมาแอบอยู่แถวนี้ นี่แหละ เราจะมาแอบอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง ไม่แล้ว เราก็จะไปนู่นนะ ตรงนี้พอแล้วครับ พอแล้ว เขามิกพอแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรออยู่นู่นเลยครับ ที่เทเลย ตรงนี้พอแล้ว อันนี้ทีมงานพรเจริญครับ เห็นเขาบอกว่าย้ายแคทสีเหลืองออกมาแล้ว นี่ต้องมาหาลูกพี่ใหญ่นี่ดีกว่า เกรดเดอร์เรานี่ครับ พี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ ฝั่งนี้ป่ะ อ๋อ นี่ครับ ลูกพี่บอกฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ลูกพี่บอกฝั่งนี้ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามต่อคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ